นิทานอีสปเรื่องกองไฟ นักบวชท่านหนึ่งเห็นเด็กๆเข้าวัดฟังธรรมอยู่เป็นประจำ จึงเข้าไปสอบถามว่า ทำไมเจ้าถึงสนใจธรรมะล่ะ ทั้งๆที่เจ้ายังเด็ก เจ้าไม่อยากไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆวัยเดียวกันหรอกหรือ เด็กตอบกลับไปว่า ครั้งหนึ่งแม่ผมให้นำฟืนมาเติมเชื้อไฟไม่ให้มอดดับ แล้วผมก็สังเกตว่าในระหว่างที่ไฟกำลังลุกอยู่นั้น ฟืนท่อนเล็กมันไหม้เร็วกว่าฟืนท่อนใหญ่ ทำให้ผมคิดว่าในบางทีเด็กอาจจะตายก่อนผู้ใหญ่ก็ได้ ผมเลยอยากฟังธรรมเอาไว้บ้างนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราทุกคนควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะไม่มีใครหนีพ้นความตายได้ นิทานอีสปเรื่อง ผึ้งกับเต่าทอง ผึ้งตัวหนึ่งคิดอยากจะแกล้งเต่าทอง ซึ่งเป็นเพื่อนของมัน จึงชวนเต่าทองมากินอาหารเย็นที่รัง เมื่อเต่าทองมาถึงรัง ผึ้งก็นำรังผึ้งและรวงผึ้งมาให้เต่าทอง ซึ่งเต่าทองเป็นแมลงที่กินใบไม้เป็นอาหาร เต่าทองกินน้ำผึ้งไปได้นิดเดียว ก็บินกลับรังของมัน วันต่อมา เต่าทองคิดอยากจะเอาคืน จึงชวนผึ้งมากินอาหารที่รังของมันบ้าง เมื่อผึ้งมาถึง เต่าทองก็เอาใบไม้มาให้ผึ้งกิน แต่ผึ้งกินไม่ได้ ต้องบินกลับรังไป เต่าทองจึงนั่งหัวเราะด้วยความชอบใจ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบกลั่นแกล้งผู้อื่น ย่อมถูกเขาเอาคืนเข้าสักวัน นิทานอีสปเรื่อง ชาวประมงกับปลาหมึกยักษ์ วันหนึ่งในฤดูหนาว ชาวประมงคนหนึ่งต้องออกเรือไปหาปลาเพื่อมาเลี้ยงครอบครัว แต่การจับปลาในฤดูหนาวถือเป็นเรื่องยาก ในระหว่างที่เขารอปลามาติดเบ็ดนั้น ก็มีปลาหมึกยักษ์ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา ชาวประมงพูดขึ้นว่า ถ้าข้ากระโดดลงไปจับเจ้าในทะเล ข้าคงต้องหนาวตายแน่ แต่ถ้าหากข้าไม่ลงไป ลูกๆของข้าก็คงจะหิวตายเหมือนกัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ลูกคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพ่อแม่ นิทานอีสปเรื่อง เทพจูปิเตอร์กับลิงหางด้วน วันหนึ่ง เทพจูปิเตอร์ได้เรียกสัตว์ทั้งหมดที่อยู่บนสวรรค์ให้มาประชุม พร้อมนำลูกๆมาเพื่อให้ลงความเห็นกันว่า สัตว์ตัวใดมีลูกที่น่ารักและงดงามที่สุด แม่สุนัขจิ้งจอกได้พูดขึ้นว่า ดูสิเจ้ากระต่าย ลูกของข้าน่ะมีขนสีทองเป็นประกายงดงาม ทั้งยังช่วยล่าสัตว์ได้ตั้งแต่เด็ก ลูกของเจ้าทำได้ไหมล่ะ แม่กระต่ายจึงตอบกลับไปว่า แต่ว่าลูกของข้าน่ะกินแต่อาหารมังสวิรัติ ไม่กินสัตว์ด้วยกันเองเป็นอาหาร ทั้งยังตัวเล็กและน่ารักมากด้วย ในขณะที่สัตว์อื่นๆกำลังคุยโอ้อวดถึงความงามของลูกตนเอง แม่ลิงหางด้วนกลับนั่งโอบกอดลูกของมันอย่างเงียบๆ ด้วยความรักและความอบอุ่น เมื่อเทพจูปิเตอร์เห็นสัตว์ต่างๆ ได้แต่ริษยาซึ่งกันและกัน จอมเทพจึงตัดสินใจให้ลูกลิงน้อยของแม่ลิงหางด้วน เป็นผู้ที่งดงามที่สุดบนสวรรค์ และกล่าวต่อหน้าบรรดาสัตว์ทั้งหลายว่า ความงามที่แท้จริงนั้นคือความรักที่แม่มีต่อลูก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักที่แม่มีให้ลูกเป็นสิ่งที่ประเสริฐกว่าสิ่งใดๆในโลก
หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ